สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม MRVape TH เหมือนเดิมนะครับ ก็ หลังจากที่เรารีวิวตัว Marlboro เขียวนี้ไว้นะครับ Marlboro Green นะฮะ ที่เรารีวิวไว้เมื่อสักครู่นี้เลย เพราะว่าเพิ่งอัพนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะอัพที่หลัง แต่ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราทำเลยดีกว่านะครับ ก็มารีวิวตัว Marbolo Blue นะครับนะ Marbolo Blue นะฮะแพ็กเกจสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กับแอปเปิลนะครับผม ตรงตัวเลย ตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ทำสีแดงสีอะไรขึ้นมาบอกอ๋อ ไม่เป็นไรมันเป็นแค่สีนะครับ แต่ว่าทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันนะครับ เปิดฝาดมกลิ่นก่อนเนาะ มือเดียวเหมือนเดิม กลิ่นสตรอเบอรี่แบบ จะบอกยังไงอะ คุณเคยกินน้ำสตรอเบอรี่เชื่อมไหม ครับกลิ่นสตรอเบอรี่เด่นเลย แต่กลิ่นแอปเปิลจางมากอะ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง น้ำยาก็จะใสๆนะครับ ใสเหมือนตัวโมโลอื่นๆเลย เย็น ลองชิมดูนิดๆนะฮะ เย็น แล้วก็ มีความเป็นมาโบโล มีกลิ่นท้ายๆ มีความคล้ายๆมาโบโลกินหน่อยๆอ่ะ คือมันกลิ่นแอปเปิลหน่อยๆมั้งครับ มีแอปเปิลเหมือนกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสูบเลย พอดีผมล้างแท้งพอดีนะครับ เมื่อกี้เพิ่งล้างไปนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลองสูบกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ IBM 40 นะครับ 15 วัตต์ โอเค โอ้ เฮ้ย ผมชอบอะ ผมชอบสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ตัวนี้อร่อยมากอะอร่อยกว่าหลายๆตัวที่เขาทำนะ ตัวนี้อร่อยจริงๆ นะครับ แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับ คือต้นๆอะ มีความเป็นน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ที่แบบน้ำสตรอเบอรี่ปั่นของอเมซอนอะเคยกินไหม อันนั้นนะครับ กินเดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง และมีความแอปเปิลนิดๆแอปเปิลไม่เยอะนะครับ แต่ว่าน้ำยาอร่อยมาก น้ำยานี้ดีมากครับ อร่อยเลยอะ่ะ ตอนแรกผมก็กังวลว่าเฮ้ยสตรอเบอรี่เพราะบางเจ้าทำสตรอเบอรี่ไม่ค่อยอร่อย ส่วนมาก base จะเป็นองุ่นใช่ไหมครับเนี่ย3 ขวดผมเป็นองุ่นหมดเลย นะครับ ก็ เฮ้ย ดี ดีมาก ดีมาก ตัวนี้ดีมาก อร่อยมาก อร่อยมากนะครับ ใครก็หาลองได้นะครับ ความเย็นอีกทีหนึ่ง ลืมเลย โอ้ ตัวนี้เย็นประมาณ เย็นน้อยฮะ เย็นประมาณสัก 4 เต็ม 10 ละกัน เย็น 4 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ความหวานจะหวานกว่าตัว Marlboro Green นิดเดียวนะครับ หวานประมาณ 4-5 เต็ม 10 ได้นะครับ นิโคตินนุ่มๆนะครับ นิโคตินนุ่มๆนะครับ กลิ่นหอม หอมมาก ตัวนี้หอมมากนะครับ มือสั่นๆหน่อยนะ หิวข้าวนะฮะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ดีจริงๆนะครับ จากค่ายซองฮับครับ นิโคตินประมาณ นิโคติน 3% ครับ ก็ประมาณนิก 30 นะครับ VGPG 50-50 นะครับผม เท่ากับตัวกรีนนะฮะ ก็ใครก็ไปหาลองได้นะครับ ช่วงนี้ออกมาเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ พอดีจะไปหาอะไรกินด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิว IQOS ตัวนี้ก็บอกได้นะครับ IQOS 2.4 นะครับ ตอนนี้ก็มีขายมือสองเยอะเหมือนกัน ยังไงก็ใครต้องการให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านใต้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ